เอาละครับใน ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับนี่เพียงยกที่สามนะครับแต่เกมนี้เปิดเต็มตัวกันมาตั้งแต่ยกที่สองแม่เร่งตีกันเจ็บๆดูจังหวะจังหวะบวกศอกกันใครพลาดนี่หล่นได้ครับ
อุ้ย โอ้โหและยกนี้นี่ยกอาถรรพ์ของวันนี้ด้วยนะครับ Merry Christmas นะครับอ่าคู่แรกจบยกสามคู่สองจบยกสามคู่สามแม่ทำท่าทำท่าโอ้โหแลกศอกกันเดือดเลยครับอ่าวงในกรรมการงัดออกมาครับไม่ต่อเนื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันใกล้เชือกด้วยครับอ้าวฟันศอกซ้ายศอกเลื้อยแทงเข่าไปครับปากีเหนือธรณีตีเข่า ว่าคู่นี้นี่เหมือนเหมือนจะมีความในใจครับออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับ
เออหือนี่ครับ มาถึงไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่มันก็ไกลๆแล้วครับ น้ำเงินเคยชนะเพื่อนร่วมค่ายมาอือเพราะฉะนั้นแหมปากีอยากจะล้างแค้นให้เพื่อนครับโอ้โหอ่ะ อาจารย์เจรศิลป์ดึงมา ออกออกมาก่อนตอนนี้อุ้ยศอกมาศอกมาก็ศอกคืนครับแล้วก็ในครับมาหิ้วยก มา ยกเหนือธรณีปากี ปากีเหนือธรณี
ปาเกก็มีลูกขวางนะครับแล้วก็ยัดหนักๆเลยโอ้แต่ว่าเหนือธรณีนั้นก็ชนอย่างเดียวดูจังหวะในจังหวะปล้ำล็อกเอาไว้นะครับเหนือธรณีนี่ก็โอ้ในนี่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีโต้ตลอดปากีสถานพยายามจะเบียดตี โอ้วงในนี่ถือว่าใกล้เคียงคู่ขี้สูสีเลยนะครับโอ้โห เอาละครับรุ่นนี้ก็เสียหลักนะครับเอา ชนต่อดูว่าใครจะชิงเดินนะครับมาอีกแล้วนะครับเหนือธรณีปากีสถานพยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้ครับ
อยู่ที่การจับเลยครับเอามาในล้วนๆอยู่ที่ใครจับแล้วก็แทงได้ถนัดมากกว่ากันแหละครับ มุมแดงนี่ปากีสถานเอราวัณนะครับน้ำเงินเหนือธรณีพุฒประชาชื่นยกสี่ครับอ้าวใกล้ๆศอกกับหมัดเลื้อยกันต่อตีอ่าตีไปครับปากีอ่าล็อกล็อกตี อ่าตีอ่ะอย่างอ่ะเหลี่ยมนี้ตีได้ไหมชัดเจนไหมถ้ายังตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีแต่ว่าถ้ากอดกันอย่างเดียวนี่จะแยกเลยนะครับอ้าวมาใกล้เชือกงัดออกมาครับ
นี่ครับมุมแดงครับบังลียาลาครับโอ้โหดูครับโบกเดินเดินเดินครับมาเรามันมวยเข่านี่ครับโอ้โหแต่ว่าดูทั้งคู่ มาประเภทไม่มีใครยอมถอยอยู่แล้วครับโอ้ยยกตีเข้าไปครับปากี ปากีเหนือธรณี ปากี โอ้โหดูครับสุดมันเลยครับ
โอ้โหนายนี่ตีกันไฟแลบเลยนะครับคู่นี้
อ่ะอยู่ที่ยกนี้ครับใครจะเพลี่ยงพล้ำครับ ว่าถ้าลูกเดียวชัดๆนี่อาจจะเป็นผู้ชนะเลยนะครับสำหรับปากีสถานกับเหนือธรณีครับแต่ตอนนี้ยังใกล้เคียงอ่าดูครับวงในวงในก็ตีกันไปตีกันมาครับ ยังไม่มีใครขาดทุนแล้วก็ยังไม่มีใครได้กำไรครับพี่บอล
ครับโอ้โหแฟนๆบอกว่าคู่คลีสูสีเหลือเกินอือหือ ผลัดกันได้เปรียบผลัดกันเสียเปรียบเอาตอนนี้วงในครับ โอ้โหดูครับมานี่อยู่ในช่วงยกที่ห้าครับเหลือเวลาอีกประมาณนาทีครึ่ง โอ้โหปากีมาเหนือธรณีจับหิ้วยกยัดเข้าไปฮะนี่ครับโอ้โห ขยันทั้งคู่เลยครับคู่นี้
โอ้ดูจังหวะล็อกนะครับล็อกแล้วก็จะโหนโชว์ด้วยนะครับเหนือธรณีอ่ะในโอ้โหใกล้เคียงกันจริงๆแล้วครับตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกนะครับกับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็รู้นะครับใครทำได้ชัดๆนี่น่าจะได้รับการชูมือครับ
อ่ะภาคเดียวอาจจะไม่ไม่พอซะแล้วครับ
ไปทางไหนครับ มุมแดงครับโอ้โหนี่ครับปากีสถานเอราวัณครับ วันนี้เฉือนครับชนะคะแนนเหนือธรณีพุฒประชาชื่นไปแบบสุดมันเลยครับโอ้โห เล้าใจจริงๆครับ